ครับสำหรับคลิป คลิปที่สองนี้ก็จะพามาดูเครื่องยนต์นะครับ หลังจากดูคลิปแรกเป็นดูรอบๆคันไปแล้วนะครับ จะมาดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี นะครับ ปั๊มคันเร่งสายนะครับ ปั๊มใหญ่ ก็จะเขอะๆหน่อยนะครับ ไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดสีสีชวีวัน โอ้บอกผิดตัว ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เกียร์ก็ไม่รั่วนะครับ ไม่ซึมนะครับ เกียร์ไม่ซึม เฟืองท้ายไม่ซึมครับ คัสซีสวยตลอดเส้นครับ รถคันนี้คัดมาอย่างดีเลยครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจมาดูมาเลือก เอาไปใช้ได้เลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน เป็นรถปีห้าห้านะครับ รถปีห้าห้า ใช้งานมาในไทยก็แปดปีแล้วครับ แปดปี สภาพเขาก็จะ เลี่ยมเลี่ยมหน่อยนะครับ โครเมียมเยอะครับผม จะมีชุดแต่งตัวหมวก หมวกตัวนี้ให้นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นของนอกหรือของไทยนะครับ แต่บางคนเขาก็บอกว่าเป็นของไทยนะครับ แต่บางคนก็บอกเป็นของนอก แต่ลักษณะอย่างนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น ของไทยหรือของนอก บางคนว่าถ้ามี ถ้ามีบารับตรงนี้จะเป็นของของนอก นะครับ ดูเอาครับสวย ภาษีเต็มครับ ภาษียังไม่ขาดนะครับ ภาษีหกสี่ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอน ภาษีไม่ขาด ราคาเบาๆครับ คันนี้ราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันนะครับ ต่อรองได้ที่หน้างานนะครับ ก็รถอยู่ที่มหาสารคามครับ ตำบลห้วยแอ่งนะครับ เส้นทาง ออกจากสารคามจะเดินทางไปร้อยเอ็ดนะครับ บ้านผมจะอยู่ ใกล้ๆกับอบตห้วยแอ่งนะครับ ถ้ามาไม่ถูกก็โทรมาครับ เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าแปด สามแปดหนึ่ง หกแปดแปดศูนย์ครับ ศูนย์เก้าแปด สามแปดหนึ่ง หกแปดแปดศูนย์นะครับ เราจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงดูเครื่องไปด้วยครับ ถ่ายให้ดูเป็นคลิปเลยนะครับผมไม่ต้องดูเป็นรูปภาพแล้วนะครับจะถ่าย เป็นคลิปลง ช่อง YouTube นะครับ ก็เพิ่งเปิดช่อง YouTube ใหม่นะครับผม ชื่อ ช่องคิมหกล้อมือสองนะครับ คิมเก้าเก้านะครับ เป็น ผมจะหารถหกล้อมือสอง มาขายนะครับมา ทำให้ใหม่แล้วก็ บิ้วให้ใหม่ครับ แล้วก็คัดมาให้เป็นอย่างดีครับแต่ละคันที่ คัดมานี่เครื่องต้องดีครับคัดซีก็ต้องสวยนะครับผม จะไม่มีการ แบบ ซื้อรถพังมาซ่อมนะครับ มีก็ต้อง มีแค่เก็บสีครับ คันที่เอามาก็เก็บสี ให้ใหม่นะครับบิ้วให้ใหม่ครับเครื่อง ดีมาตั้งแต่เจ้าของเดิมแล้วครับคันนี้ ไม่มีพ่นไม่มีไอนะครับเครื่อง แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับเครื่อง น้ำไม่ดันนะครับ ก็ใครสนใจก็มาดูได้นะครับ รถพร้อมใช้งานครับ กระบะยาวหกเมตรยี่สิบนะครับ ยางเต็มทุกเส้นนะครับผม ซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องเอาไปซ่อมอะไรอีกแล้ว เพราะผมเช็คให้ หมดแล้วครับผม ก็ไม่ได้ทำอะไรมากเลยครับรถคันนี้ซื้อมา เปลี่ยนแค่เฉพาะไอตัวแผงข้างนี้ใหม่ครับ ตัวแผงข้างใหม่ แล้วก็ฝาท้ายแล้วก็เก็บสีหัวครับรถ มาอย่างนี้เลยครับสภาพ สนใจก็เข้ามาดูได้นะครับผมจะเปิด เป็นคลิปวิดีโอลงในช่อง YouTube นะครับ ก็ฝากกด ไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็ สำหรับคันนี้ไป ได้เจ้าของแล้วก็จะ เอาคันใหม่มาเรื่อยๆนะครับไปหาคัดเอารถ สภาพดีๆมาให้ ได้ชมได้ดูกันนะครับได้ซื้อไปใช้งาน กันเลยครับผม ซื้อรถจากผมไปไม่มีผิดหวังแน่นอนครับผม เพราะผมเลือกคัดสรรมาให้เป็นอย่างดี สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ หน้ายักษ์ เจ โอ แปด ซี ครับผมสวัสดีครับ